ของดีมักอยู่ในป่า นี่คือเพชรเม็ดงามแห่งจังหวัดสกลนคร ยอดขุนพล หลวงปู่บุญหนา ธมมทินโน แห่งวัดป่าโสตถิผล จังหวัดสกลนคร สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้พบกับผมจุน พันล้าน ขอแนะนำยอดขุนพลของหลวงปู่บุญหนา ธมมทินโน แห่งวัดป่าโสตถิผล จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นพระยอดขุนพลที่มีสองหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระยอดขุนพลที่ทุกท่านเห็นกันอยู่นี่นะครับ คือพระยอดขุนพลที่ทำมาจากเนื้อผงพุทธคุณ ที่เป็นศิลปะออกด้านขอมหรือทางเขมร ดูจากรูปลักษณะของพระยอดขุนพลองค์นี้ที่เป็นพระยอดขุนพลรุ่นแรกสองหน้าของหลวงปู่บุญหนา ธมมทินโน และด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่บุญหนา ธมมทินโน แห่งวัดป่าโสตถิผลนะครับ เป็นพระที่มีขนาดไม่ใหญ่ เล็กและเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยที่จะพกอาราธนาติดตัวนะครับ และที่มักจะพบเจอกันอยู่ในปัจจุบันนี้ก็จะมีสองเนื้อนะครับ คือเนื้อสีขาวผงพุทธคุณและเนื้อสีดำที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ทำมาจากเนื้อว่าน และก็เป็นพระยอดขุนพลอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่บุญหนาที่มีประสบการณ์มากมายนะครับ คือครบรอบด้านเลยก็ว่าได้นะครับ ในด้านพุทธคุณของพระยอดขุนพลรุ่นนี้ เป็นพระยอดขุนพลอีกรุ่นหนึ่งที่มีประสบการณ์มากมาย เคยลงหนังสือพิมพ์มาแล้วนะครับ สำหรับพระยอดขุนพลรุ่นนี้ของหลวงปู่บุญหนา ซึ่งเป็นของดีที่ยังมีราคาไม่แพงในปัจจุบันนี้ ที่ยังสามารถตามเก็บตามบูชากันได้ เป็นพระยอดขุนพลที่มีขนาดเล็กกะทัดรัดไม่ใหญ่มากจนเกินไป ถือว่าเป็นพระที่จะใช้อาราธนาติดตัวหรือพกพาได้อย่างสะดวกนะครับ
Wow.
นี่คือใบหน้าของพระยอดขุนพลรุ่นนี้ เป็นพระยอดขุนพลที่มีพุทธลักษณะที่อยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ด้านล่างเป็นฐานดอกบัว ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของพระยอดขุนพลรุ่นนี้ที่ปลุกเสกโดยหลวงปู่บุญหนา ธมมทินโน แห่งวัดป่าโสตถิผลนะครับ และเรามาดูด้านหลังของพระอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือด้านหลังของพระยอดขุนพลรุ่นนี้ที่เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่บุญหนา เต็มองค์นั่งสมาธินะครับ เราจะเห็นว่าขอบที่ตัดพระจะมีรอยปลิ้นมาด้านนี้นะครับ มีเนื้อเกินของการตัดและกดพิมพ์ลงมาด้านหลังที่เป็นรูปเหมือนของหลวงปู่บุญหนานะครับ และใต้ฐานของรูปเหมือนท่านก็จะมีตัวหนังสือเขียนคำว่า หลวงปู่บุญหนา วัดป่าโสตถิผล ถือว่าเป็นยอดขุนพลอีกรุ่นหนึ่งที่มีประสบการณ์และน่าเก็บน่าบูชาอย่างยิ่งสำหรับพระยอดขุนพลของหลวงปู่บุญหนารุ่นนี้นะครับ ดังนั้นใครที่เจออย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะครับ นี่คือพระยอดขุนพลสองหน้าของหลวงปู่บุญหนา ธมมทินโน แห่งวัดป่าโสตถิผล จังหวัดสกลนคร เป็นของดี ที่ล้ำค่าหรือเพชรเม็ดงามแห่งจังหวัดสกลนครเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะหลวงปู่บุญหนา ธมมทินโน ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นพระเกจิสายวิปัสสนากรรมฐาน หรือพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่ง ซึ่งเรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับ นี่คือของดีที่ล้ำค่าเพชรเม็ดงาม แห่งยอดขุนพล จังหวัดสกลนคร คลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์และสาระแก่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งหลายไม่มากก็น้อย ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ถ้าท่านไหนดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์และสาระก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม กับพระยอดขุนพลของหลวงปู่บุญหนา คลิปนี้ของจุ๊นพันล้านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม